กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช จัดงานถนนสายวิทยาศาสตร์ รับวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิด คิด Science คิดสร้างโลกอย่างสร้างสรรค์ ในรูปแบบของสถานีแห่งการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่จะชวนน้องๆเยาวชน ไปสนุกกับความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ผ่านนิทรรศการ และกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งรูปแบบ on-site on-hand และออนไลน์ วันที่ 13-14 มกราคม 2566 ณ จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช ณ เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพ และวันที่ 14 มกราคม 2566 ณ อพช คลอง 5 ปทุมธานี พร้อมกับมหาวิทยาลัยตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ
ครับก็งานถนนสายวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นงานที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยจัดขึ้นนะครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันเด็กในทุกๆปี ที่ผ่านมาเนี่ยสมัยที่เรายังเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่เนี่ยเราก็จะจัดกันที่ ตรง บริเวณกระทรวงนะครับก็คือถนนโยธีนะก็ถือว่าเป็นจุดที่อยู่ในเมืองเลยนะครับตอนนั้นก็จัดกัน 3-4 วันนะก็จะมีเด็กจากแถวๆนั้นเด็กจากที่ต่างๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็มาร่วมงานกับเราเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วในปี 2566 เนี่ยก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้กลับมาจัดงานถนนสายวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของกระทรวงใหม่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ย ก็มีการปรับรูปแบบนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ New Normal เนาะก็มีการลองเปลี่ยนสถานที่นะครับจากเดิมที่เราเคยจัดกันเป็น ในถนนบริเวณกระทรวงเราเนี่ยนะครับปีนี้ก็ แยกกันไปจัดในหลายๆพื้นที่เลยนะครับ พื้นที่หลักของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ศูนย์การค้า The Street รัชดานะครับเป็นพื้นที่บริเวณชั้น 5 ซึ่งก็จะมีหน่วยงานต่างๆภายในกระทรวงนะครับทั้งที่อยู่เป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์เดิมแล้วก็หน่วยงานทางด้านของมหาวิทยาลัยนะครับที่เข้ามาช่วยเสริมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปี 2566 เนี่ยให้มีความยิ่งใหญ่และก็สนุกสนานมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นในมหาวิทยาลัยนะครับหรือว่าหน่วยงานต่างๆของกระทรวงอวในภูมิภาคก็ยังร่วมกันจัด กิจกรรมถนนสายวิทย์ในปี 2566 ด้วยก็คิดว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ทางกระทรวงอวนะครับได้ ส่งมอบความสนุกสนานส่งมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆและก็เยาวชนของเราครับ ก็ไฮไลท์นะครับผมเล่าให้ฟังว่าเอาสำหรับในส่วนของที่จัดที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติละกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ที่ก็จะมีไฮไลท์ของตัวเองนะครับบางทีเขาอาจจะไม่ให้ spoil นะแต่ว่าอย่างที่ถ้าน้อง ๆ หรือว่าผู้ปกครองที่มาที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง 5 เนี่ยในวันเด็กนะครับวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 เนี่ยก็จะพบกับเรามีโปรแกรมนำชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ด้วย AR นะเราเรียกว่า NSMAR นะครับซึ่งจะ เป็นวันแรก ๆ เลยนะครับที่น้อง ๆ ผู้ปกครองจะได้ชม พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ด้วย AR ของเรานะครับจะสนุกสนานแค่ไหนก็ต้องมาลองเองนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมี เพื่อนๆนะครับในเขตของปทุมธานีนะครับสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็พี่ๆนักฟุตบอลนะครับก็จะมา แจกลายเซ็นนะครับมามอบลูกฟุตบอลให้กับน้องๆ เด็กๆ และก็เยาวชนนะครับที่มาที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับสำหรับไฮไลท์ที่เดอะสตรีทรัชดานะครับผมบอกเลยว่าน้องๆ ผู้ปกครองก็จะพบกับบูธ ของกิจกรรมที่หลากหลายมาก นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของน้องๆ กิจกรรมที่จะทำให้ มีความรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องที่สนุกมากนะมันไม่ได้น่าเบื่อ มันอยู่ใกล้ตัวแล้วเราก็สามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์ได้ในชีวิตประจำวันอย่างสนุกสนานด้วยนะครับนอกจากนั้นในที่อื่นๆนะครับผมก็เชื่อว่าเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความรักในวิทยาศาสตร์ มีความสนใจในวิทยาศาสตร์นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กระทรวงอวได้เตรียมเอาไว้ให้น้องๆในวันเด็กครับ